สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกคนพบกับช่องหวานกินแซ่บ Channel เลยเด้อจ้าเด้อสิพามากินน้ำพริกปลาทูค่ะทุกคน น้ำพริกกะปิค่ะทุกคน นี่จ้าน้ำพริกกะปิจ้าพี่น้อง น้ำพริกกะปิค่ะ ก็ผัก ผักที่มีบักเขือด้วยค่ะบักแข้ง นี่ค่ะปลาทูสามตัวหน่อยๆค่ะพี่น้อง ค่ะกับ ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้อง หนังไก่ป๊อปทอดกรอบค่ะ แล้วก็ หมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบค่ะทุกคน หนังไก่ป๊อปทอดกรอบก็จะมีสี่รสชาตินะคะทุกคนค่ะ มีรสลาบ มีรสดั้งเดิม มีรสต้มยำ แล้วก็มีรสชีสนะคะ ส่วนหมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบมีอยู่สามรสชาติค่ะ รสสาหร่ายค่ะ รสดั้งเดิม แล้วก็รสต้มยำค่ะ มันนี้ชอบมากิน ไก่ป๊อปรสลาบไปจ้ะพี่น้อง ใครสนใจสามารถสั่งได้ที่เพจ ไก่ป๊อปหมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบ by โป๊ยก่ายค่ะทุกคนค่ะ ไปสั่งเลยเด้อจ้า จ้าเฮาก็สิเทเด้อจ้ารสลาบเด้อจ้าพี่น้อง แต่น้องว่าสิเทรส หมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบรสสาหร่ายลงไปด้วยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ อืมได้เยอะมากค่ะทุกคน แต่หลายแห้งจ้า นี่จ้าทุกคน มาจ้าเข้ามากินกันเลยค่ะทุกคน นี่ก็แรงเลยเด้อค่ะเด้อคำแล้วค่ะ เปิดติ๊บเขาค่ะ เขาห่อนๆค่ะพี่น้อง แจ่วกะปินี่คือของโปรดเลยค่ะทุกคน อืม มะเขือค่ะ แผ่นใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม กรอบค่ะ อืม จำแจ่วกะปิค่ะพี่น้อง เข้ากันค่ะ อืม แข็งค่ะ ปลาทูค่ะ อืมพี่น้อง อย่าลืมเอากางออกด้วยค่ะพี่น้อง ระวังกางนะคะใครกิน อืม นี่จ้ะ ปั่นเขาคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม เขาก็แห้งพี่น้องกินกับหยังก็แซ่บไปเบิดเลย อืม มาเด้อค่ะพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศกินกับน้ำหวานเด้อพี่น้อง อืม แซ่บ มันก็เป็นที่แสบให้พี่น้อง จุ่มเข้าไปในจิ้ม ในน้ำพริกกะปิค่ะทุกคน อืม นี่ก็เป็นหนาเกี่ยวข้าวพี่น้อง หน้าเกี่ยวข้าวแล้วค่ะทุกคน ข้าวจำค่ะ ข้าวจำลงไปค่ะ เขาข้าวมีเขาข้าวโปมๆค่ะพี่น้อง ปลาทูค่ะวางลงไปค่ะ หมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบค่ะทุกคนวางลงไปหัวเหี่ยจ่อย นี่จ้า เรียนว่านั่งนอกเท่านั้นนะคะพี่น้อง นี่คำสุดท้ายพี่น้อง ใครสนใจหมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบ แล้วก็ไก่ป๊อปทอดกรอบ สามารถสั่งได้ที่เพจไก่ป๊อปหมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบ by โป๊ยก่ายค่ะทุกคนค่ะ สามารถสั่งได้ที่นี่เลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคน หวานอิ่มไปที่เรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่น้อง แล้วฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจหวานกินแซ่บ Channel ด้วยจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย